เอ้ยขิงอ่ะ ย้ายโลครับ ยิ้วเฮ้ยล้อมีไฟด้วยว่ะ ขาวขาวเลย โอ้ยขาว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  โย่สวัสดีครับ มาแก้ว Rolls Channel วันนี้มากับไอ้เจมส์
สวัสดีครับ
เจมส์เชียงใหม่ชัยเมือง วันนี้ไปมอนอครับ
มาทำอะไรครับ
ไป เล่น BMX นี่นะไปออกสปอร์ตกับแก๊งสเก็ตนะครับ
นึกว่าไปดูสาว
เอ้ย
นี่
น่าประเด็นรอง
ใช่หรือเปล่าประเด็นหลักหรือเปล่า
<laughs> โอเคไปเจอกันนู่นดีกว่านะแก๊งสเก็ตรออยู่นู่นแล้ว จ่ายไปเจมส์ ฮัลโหล ฮัลโหล my friend สวัสดีครับ ฮัลโหล my friend ฮัลโหล
นั่นน่ะ
วันนี้มาสักไกลนะ ไม่ไกล ถึงแล้วมอนอ เขาไหนเล่นกันตรงไหน
เนี่ยเล่นดูนะพี่ กำลังเดินมาเดี๋ยวเลือกเลยพี่เล่นคนไหนพี่เลือกเลย
เฮ้ย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเอารถลงก่อน ค่อยๆ โอเควันนี้มาออกสปอร์ตมอนอนะครับ คลิปที่แล้วอยู่ราชภัฏเนาะแต่ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนอันนี้มาทัวร์มอนอพาเจมมาทัวร์แล้วก็แก๊ง SKTeboard โยโฮ่รถกูไปไหน สวัสดีครับ เอารถมาให้ถึงที่ ไอ้บอสอะ
เงียบเลยบอกมันแล้วอะ
กล้วยทอดแปดหวี
ไม่อ่านแชท
นี่กูมาถึงที่เลยเนี่ย ทางไงวะ ซ้ายเหรอ วันนี้มันแน่ครับ ทัวร์สปอร์ต แม่ร้ายนะมึงอ่ะ เย็ดดู โคตรเฟี้ยวไอ้สัส นี่เราเจอ หนึ่ง spot แล้วใช่ไหม เฟี้ยวจัด ไปลุยดีกว่า ฮัตตามา วู้ โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ตรงนี้โคตรยาว
เฮ้ย
สุดยอด
เอาทีทิกออกนะ เออเอา เฮ้ย เอ้า ยิว เฮ้ยเฮียตรงนี้ปืน ต่อเว้ย หูขาวขาวเลย
อุ้ยขาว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  โอ้ขาวเลยอะไม่ต้องใช้ครีมเลยอะ <laughs> การเป็นไงบอกหมอซี
ได้ล้มแล้ว ปกติไม่เล่นไม่ค่อยล้มไงครับ เล่นเก่งเกิน อะไรวะ
เย้
โอ้โห เดือดแท้วันนี้
เดือดวันนี้เดือด
เหี้ย ก็บอกอยู่ว่ากูนัดโลไอ้เหี้ยมึงไม่เชื่อกูเอง
เย่
สวย ไอ้นี่ฝึก ไอ้ free running เหรอ
แล้วนี่ ไอ้สัตว์ดับเครื่องชนเลยใช่ไหม
ย้ายโลครับย้ายโล ย้ายโลครับย้ายโลย้ายโลย้ายโลโอ้ยโอ้โหขาวขาวขาวเยอะย้ายโลย้ายโล เอ้ยขิงขิงอ่ะ ย้ายโลครับ วิวเฮ้ยเรามีไฟด้วยว่ะ แบ็คเรามีไฟว่ะ
มันจะฝืดเลย โว้ยโว้ยโว้ย
หล่อนอะไรเนี้ย เอาไปปลายเลย ปิ้งเดียวออกเลย
มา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 
เอาละเอาละเอาละ กินน้ำทีนึงก่อนยอมใจ ไอ้ น้ำยำ
ถ้าบอกอีกทีให้ผมมานัดโลไอ้แซ่ เปิดเลยเหรอ
ถ้าแบบจังหวะเอียงเข้าไปมันมันฝืดเลยอะ
เออ
มันต้องแบบพอดีเลยอะ
วิว ปัก เอ้ย ขำขำ ขำขำไป
จบกันครับนักสู้พันข้าวเหนียว
พัก
อ้า
พอแล้วชิบหายแค่นี้ก็เอาไปก่อน
ทำอะไรอ่ะ ฮะ
เหวอที่ซิกตี้ไอ้เหี้ย
มาอย่างเท่
โอ้จบมันจบแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
ขำๆไม่สัตว์เอ้ย เฮ้ย เด็กสเก็ตแต่มันเคยเล่น BMX มาก่อนแล้ว โอ้โห อย่างเฟี้ยวแต่ก็เล่น BMX ไม่นานใช่ไหม
เดินออกสักพักอ่ะ
ไอ้ห่า สวย โอ้ย ได้ได้ ได้เสย ฟูครับวู้ โอเคกลับบ้านได้ปิดคลิป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์นะฮะแล้วเจอกันใหม่ โอ้สิริโคตรเฟี้ยว บ๊ายบาย see you.
Little.